วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่ผมเคยบอกไปนะล่องแขนเห็นไหมครับการจดของพิมพ์นะครับวัดระฆังเนี่ยจะตัดชิดซุ้มนะครับฐานของวัดระฆังเห็นไหมคุณไหมแหมประณีตนะความประณีตของพิมพ์แล้วลักษณะพิมพ์เนี่ยพระออกจากแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยเป๊ะเห็นไหมเนี่ยความใหญ่ของฐานเนี่ยมันแค่นี้แล้วฐานนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆเรือเห็นไหมครับมันจะโค้งพวกนี้คือตำหนินะครับลักษณะการจำพิมพ์นะครับพระเนี่ยมีใช้มาน่าจะแบนนะครับแต่ทรงพิมพ์ยังอยู่เส้นซุ้มเนี่ยยังคมเห็นไหมครับเส้นซุ้มไม่บิดเบี้ยวเห็นไหมครับพอขึ้นมาปั๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะอ่าคล้ายๆอ่าเห็นไหมในมุมเดียวกันเห็นไหมมันเป็นมิติครับสิ่งสำคัญนะครับดูหน้าพิมพ์นะครับพิมพ์เป๊ะเลยการวางแขนนะครับไหล่นะครับหน้านะครับนะครับการวางมือเนี่ยเป๊ะเลยฐานเนี่ยเป๊ะเลยคุณดูองค์พระนะครับเท่ากันเป๊ะนะครับนี่คือสไตล์ของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักหลังของพระสมเด็จเนี่ยมีหลายสไตล์สไตล์แบบนิยมนิยมก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลังกระดานแบบนี้องค์นี้เนี่ยพอหยิบหลังมาเนี่ยพอส่องเนื้อไปเนี่ยนี่คือเนื้อสมเด็จเลย เกิดเนื้อเป็นแบบนี้นะครับแล้วคุณเจอแบบนี้นะที่มันเป็นลายๆเนี่ยครับคล้ายๆเศษผ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมที่เป็นตารางตารางเนี่ยถ้ามีอย่างนี้นะโอ้โหถ้าเป็นวัดระฆังนี่แท้เลยนะนะข้างของสมเด็จนะเวลาข้างเนี่ยสำคัญข้างพระเนี่ยเห็นไหมเขาตัดเรียบเห็นไหมเห็นไหมครับเขาตัดตรงเป๊ะเลยไหมข้างล่างเนี่ยนะครับสไตล์ของพระเนี่ยมียุบยุบเนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับเป็นโพรงอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยโพรงเห็นไหมครับแล้วแต่ตัดแต่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้เห็นไหมมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวใสพระเนี่ยจำให้แม่นๆครับแบบนี้